ผมเนี่ยนะ คือเล่าเนี่ย ผมไม่เชื่อหลวงพ่อยิดจะปลุกเสกปลัดขิก ผมก็มองว่าท่านก็ เอาไม้มาทำเป็นลูก ปลัดขิก จำหน่ายนะฮะแล้วก็หลวงพ่อยิดท่าน มีลูกมีเมียมาก่อนไงแล้วไปบวชตอนอายุมากแล้ว แต่ปรากฏทหารอากาศนะ ไอกองบิน53ที่ประจวบเนี่ย มาจัดงานกฐินผ้าป่าให้โอ้โหทหารอากาศมาเต็มวัดเลย แต่ว่าชาวบ้านแถววัด ไม่ได้ ศรัทธาอะไรมากนะครับ เขาก็ถามบอกเอ้า แล้วทำไมมาที่วัดนะทหารอากาศบอกว่า เครื่องบิน F5E นะบินผ่านวัดหลวงพ่อยิดครับที่จะไปลงไอกองบิน53ที่ประจวบอะ บอกเห็นปลัดขิกหลวงพ่อยิดฮะ บินคู่เลยผมไม่เชื่อเด็ดขาดเลยปลัดขิกหาอะไรมันจะเร็วเท่า F5E นะฮะมามันน่าจะเป็นจินตนาการของนักบินเองอะ ที่มองแล้วเอ้ยนี่วัดหลวงพ่อยิดผ่านวัดหลวงพ่อยิดแล้วภาพมันคงจำลองลูกตามา ไอ้ปลัดขิกเนี่ยคงจะมาอยู่แถวไอ้ครอบกระจกนักบิน <laughs> แต่ทหารอากาศมาระดับผู้บัญชาการทหารอากาศไป <laughs> เป็นประธานทอดกฐินพระป่าเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยหลวงพ่อยิดให้ตำรวจผมไปคุมงานวัดเนี่ยหลวงพ่อยิดจ่าย ใครไปคุมงานวัดคืนละ500เนี่ยผมก็ให้ลูกน้องรับ เบี้ยเลี้ยงนะครับ แล้วหลวงพ่อยิดเนี่ย <laughs> ปีหนึ่งไม่อาบน้ำนะครับปีหนึ่งสงน้ำทีหนึ่ง วันสงกรานต์ก็จับหลวงพ่อยิดมาสงน้ำแล้วใช้แปรงทองเหลืองอะแปรงขัดกระดานนะขัด ไม่ใช่อันเดียวนะต่างคนต่างขัดนะ เป็นหนังเนี่ยแม่งขาดหมดแหละ แปรงทองเหลืองอะ ขัดแล้วลูกศิษย์แม่งเป็นร้อยเป็นพันคนต่างคนต่างขัดนะท่านก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เฮ้ย หลวงพ่อยิดศักดิ์สิทธิ์จริงเปล่าวะหลอกชาวบ้านหรือเปล่าวะ นะครับ ผมก็ให้หลวงพ่อยิดบอกหลวงพ่อผมขอโทษหลวงพ่อนะผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อ หลวงพ่อปลุกเสกให้ผมดูท่านก็บอกโอ้ยโยมอย่าไปทำเลยมันอวดอุตริมนุษยธรรมอะไรเนี่ยนะผมบอกหลวงพ่อต้องทำผมเป็นตำรวจต้องพิสูจน์ทราบว่ามันจริงมันเท็จนะหลวงพ่อ นะครับ ท่านก็เอามือมาอย่างเงี้ยแล้วก็ปลัดขิกมันพอเป่าปุ๊บเนี่ย ถ้าไหลลงเนี่ยไม่ใช่นะไอ้ปลัดไหลลงเนี่ยเอ๊ะอย่างเงี้ยไอ้ห่านี่เชิงเทกูก็ทำได้ แต่นี่ปลัดขิกแม่งกระเด้งขึ้นน่ะ ตุ้ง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 กระเด้งขึ้นยืนอย่างเงี้ยเหมือนกับผีดิบยืนอย่างเงี้ย ผมก็ ก้มดู นะครับก้มดูเฮ้ยเล่นกลเปล่าวะ หลวงพ่อเล่นกลหรือเปล่าวะ บอกหลวงพ่อ คือผมไม่เชื่อหลวงพ่อครับขออนุญาตกราบเรียนตามตรง หลวงพ่ออาจจะใช้ชั้นเชิงกระตุกนิ้วก้อยนิ้วอะไรก็ได้แต่เราก็เชื่อแล้วล่ะเพราะมันไม่ได้เด้งแบบไหลมันก็เด้งแบบปึ๊กขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะมันตั้งขึ้นไม่ได้ เราจะเอาไม้มาตั้งให้มันอยู่อย่างเงี้ยมันตั้งไม่ได้ฮะมันล้มนะฮะ ผมบอกหลวงพ่อเอางี้ดีกว่าหลวงพ่อเอาวางไว้ในบาตรเลย หลวงพ่อวางไว้ในบาตรเลย หลวงพ่อท่านก็ไม่ดีหรอกโยมบอกหลวงพ่อต้องทำให้ผมดูไม่นั้นหลวงพ่อหลอกลวงชาวบ้านนะ <laughs> กูก็ไม่อยากจับหลวงพ่อหรอก หลวงพ่อก็ลงเอาทิ้งในบาตรปลัดขิกแม่นวิ่งได้ วิ่งได้ผมก็เอามือล้วงตัวที่วิ่งใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าของหลวงพ่อยิดเนี่ยดีทางค้าขายนะครับ ดีทางค้าขายนะผมก็แจกเขาผมก็ไม่ได้เก็บไว้สักองค์นึงนะครับเพราะผมพกพระพุทธเจ้า ผมจะมีรูปพระพุทธเจ้าผมนะครับ กูไม่ไปเคารพหำหรอกปลัดขิกอะนะมาบางคนโอ้โหห้อยอันเบิ่มเลยนะครับ ก็ ดีทางค้าขายแต่คนบอกหลวงพ่อยิดเหนียวไม่เหนียวหรอกผมก็เห็นคนห้อยหลวงพ่อยิดผมก็ยิงไปหาหมดนะหลวงพ่อยิดหลวงพ่อพานอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าผมใช้คัดกระสุนด้วยไง ใช้คัดกระสุนด้วยผมเอาเรื่องจริงมาเล่าใครจะว่าไงก็เอา นะฮะ เรื่องจริงก็อย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อยิดท่านสิ้นไปแล้ว สั้นสิ้นบุญไปแล้ว พวกลูกศิษย์นี่แหละถวายกระทิงแดงให้ท่านนะ M150 ท่านก็จิบนะครับซื้อรถพยาบาลให้ตำรวจอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลวงพ่อยิดนะฮะ แล้วก็ กินช็อกตายไปเลยหลวงพ่อยิด และอย่างนี้นะครับ ใครที่ได้ปลัดขิกหลวงพ่อยิดไปนะแล้วบอกค้าขายไม่ดีนะกลับไปต่อว่าไอ้ลูกคนข้างวัดนะมันทำปลอม พระเพลอะอะไรเนี่ยทำปลอม แล้วลูกศิษย์หลวงพ่อยิดที่อยู่วัดหนองจอกนะ ใช้คาถาเดียวกับหลวงพ่อยิดนะ เห็นแม่นั่งปลุกเสกกัน ไม่มีใครกระดิกเลยนะครับ ไม่มีใครกระดิกเลยนะครับผมว่ามันอยู่ที่ฌานสมาบัตินะฮะพอผมไปดูไอ้ปลัดขิกหลวงพ่อยิดผมก็นึกถึงไปที่เขาพูดถึง2452ที่พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนบังคับกบนะ ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะหลวงพ่อยิดนี่บวชอายุ40กว่าแล้วนะ มีลูกมีเมียด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยศรัทธาท่านหรอกเพราะว่ามีลูกมีเมียหาอาศัยผ้าเหลืองหากินหรือเปล่าก็ไม่รู้บวชเอาเงินให้ลูกให้เมียหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ท่านก็เป็นพระดังนะครับมา ไอ้คนที่สักยันต์ คนที่สักยันต์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่หัวหินเนี่ยจะมีหลวงพ่อท่านหนึ่งคือหลวงพ่อคำ หลวงพ่อคำ ที่หัวหินนะครับ สักยันต์ เขาก็บอกกันว่าหลวงพ่อคำเนี่ยสักยันต์ให้กับ ในหลวงเลยนะครับ ผมก็ ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะฮะแต่ว่า มันมีชาวบ้าน วัดตรงข้ามท่านเจ้าวาดยังอยู่ครับท่านเจ้าวาดวัดตรงข้ามสถานีตำรวจ ตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบตอนนี้ท่านยังอยู่ สับปะเหร่อไม่รู้ว่าตายไปหรือยังนะครับ มันมีชาวบ้าน ที่เป็นคนเหมือนกับคนเล่ร่อนน่ะคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าไปอาศัยวัดอยู่อ่ะ แล้วก็เสียชีวิต นะครับเสียชีวิตก็สวดคืนเดียว ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับไม่ได้เข้าสมัยก่อนไม่มีโรงเย็น นะครับ แกสักยันต์เต็มตัวเลย ก็เอาเข้าเมนเตาเผา ถ่าน2กระสอบน้ำมันโซล่าราดที่จริงถ่าน2กระสอบน้ำมันโซล่าราดนี่ เหลือแต่กระดูกแล้ว เหลือแต่กระดูกปนๆแล้วนะครับ อันนี้ไม่ไหม้ไฟ ไม่ไหม้ไฟเลย ดำเป็นตอตะโกอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไปถามเจ้าวาดว่าท่านจะแก้ยังไงเนี่ย จะแก้ยังไงเนี่ย ไอ้ศพเนี้ยมันถึงไม่ไหม้ไฟอ่ะ นะครับ ต้องไปเอาไม้ดินใต้บันไดอ่ะ แล้วก็ไม้ลูกบันไดมานะครับไม้ลูกบันไดมา แล้วก็ไปขอให้ท่านเจ้าวัดวัดหัวหินเนี่ย มาทำพิธีถอนให้ถึงเผาไหม้ เอ้าใครว่าอภินิหารไม่มีจริงก็เห็นมากตา นี่ศพที่หนึ่ง นะครับ ศพที่สองสมัยอยู่ชัยบาดาลนะครับ เอาไป เผานะครับเอาไปเผา เอาไปเผา ถอดพระถอดอะไรที่ห้อยเลยนะครับ ไอ้นี่เหนียวมากนะไอ้คนเนี้ย โดนอาก้าไป ไม่เข้า โดนโยนระเบิดซ้ำ ไปรักษา4 เดือนไม่ตายนะครับผลที่สุดเนี่ย ต้องเอาท่อนเหล็กฟาดก้านคอแล้วก็เอา เหล็กเสียบก้น นะครับเหล็กเสียบก้นจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ แต่ปรากฏรอยหยดเลือดมันไปติดที่ขอบหน้าต่าง ของโรงพักชัยบาดาล ท่านสารวัตรใหญ่เลยโดนย้ายเลยกระเด็นกันหมดเลยนะครับ ท่านสารวัตรใหญ่ชูชาติถูกย้ายจากสารวัตรใหญ่ชัยบาดาลไปเป็นสารวัตรใหญ่บ้านนาท่านพันตำรวจตรีสุชาติคล้ายเกตสวปนะครับโดนย้ายไป อยู่อำเภออะไรก็ไม่รู้ ผักไห่อยุธยามั้งครับ ผมก็กระเด็นจาก สถานีตำรวจภูธรชัยบาดาลมากาญจนบุรีเนี่ยนะครับ แต่ตาคนเนี้ยมันสักยันต์ นะครับปรากฏเข้าไปเผา คัดของใช้มีดหมอ ทำแล้วปรากฏว่า มันไม่หมดเหลือแต่ตรงแผ่นอกเนี่ยที่ว่าเป็นยันเนี่ยผมก็ว่า มันมีด้วยเหรออย่างเงี้ย ก็งง ผมก็งงนะครับแต่ก็ไม่ได้เชื่อนะครับว่ามันจะเหนียวหรือว่าอะไรนะครับ ก็งงนะครับ แต่ไม่ใช่ไอ้พวกหนูๆสักยันต์สมัยนี้นะ ไอ้สักยันต์สมัยเนี้ยที่สักยันต์สวยๆงามๆเนี่ยเมียสักกระเบือตีหัวยังแตกเลยนะครับมึง <laughs> นะครับสักยันต์ตอนนี้เด็กมันเอาสวยงามไงมันเอาสวยงามไงนะฮะ มันแปลกครับมันแปลกครับ นะผมก็ไม่รู้อวิชชาไม่อวิชชานะฮะมาเนี่ยนะครับอะไรที่ทำให้กูเหนียวได้แล้วกูไม่ตายเนี่ยกูเอาทั้งนั้นแหละ นะครับแต่ผมไม่ได้สักยันต์อะไรกับเขาเลยนะไม่มีนะครับ ผมก็มี25พุทธศตวรรษผมเนี่ย นะครับแต่ถ้าไปเจอคนเหนียวเข้า คนสักยันต์นี่เจอมีดหมอหลวงพ่อเดิมผมไปนี่ถอยหลังกรูดหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อีกนะครับ 2452 นะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ นิมนต์พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศมา ที่องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ ทดสอบวิชากันนะครับทดสอบวิชากัน นะครับ โดยเอาไม้แผ่นมาวางและเอากบใส่ไม้เนี่ย เอาวาง แล้วให้พระทั้ง100 กว่ารูปเนี่ยเพ่งกระแสจิต โดยมือไม่ไปจับนะ สวดเพ่งกระแสจิต บังคับกบใส่ไม้เดินไปข้างหน้าได้ อันเนี้ยเรื่องมันเกิดแค่ปี 2452 เนี่ยนะครับสมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 เนี่ย สมเด็จสังฆราชไม่ได้อวดอุตริวิชานะครับ เอามาบังคับกบใส่ไม้ไปทุกองค์แทบจะบังคับได้แต่มีเพียงพระ10 รูปเท่านั้น ที่บังคับเดินหน้าเดินหลังได้ เอ้าทำไมมีเล่า นะครับไม่ใช่เรื่องแต่งสมัยพระพุทธเจ้า เอาเรื่องที่ยังเห็นเห็นเนี่ย ยังบอกต่อเล่าต่อและยังมีเขียนอยู่เนี่ย นะครับสมเด็จพระสังฆราชท่านจัดมา ที่ผมจำได้ มีครูบาอาจารย์ผมคือหลวงพ่อปากคลองวัดมะขามเฒ่า ผมเป็นเสมียนอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์ นะครับ อำเภอวัดสิงห์ นะครับบังคับเดินหน้าถอยหลังได้และมีหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว นะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อนะผมเป็นคน คือเจอพระเนี่ยผมก็ยกมือไหว้นะถือว่าผมไหว้พระเหลืองนะครับ